ก็ความรู้สึกหลังจากซีรีส์จบ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ เราเดินทางกันมาถึง
จุดนี้
จุดนี้แล้ว ใช่รู้สึกว่าพวกเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะวันนี้แหละคือวันที่พวกเรารอคอย
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับ แล้วก็ตื้นตันใจเหมือนกันด้วยความที่ ตื้นตันใจนะครับ ด้วยความที่เราก็สู้กันมานานเหมือนกันนะ แล้วก็คือผมไม่อยากให้มันมาถึงวันนี้เหมือนกัน
ถึงซีรีส์มันจะจบแบบพวกเราจะออกมาทำอย่างอื่น แต่ว่ากิจกับเชนก็ยังอยู่ในนั้นต่อไป ใช่
ไม่ใช่แค่กิจกับเชนแต่เป็น
คิมกับม่อนครับ
ไม่ใช่แค่คิมกับม่อนนะ
แต่จะเป็น
กับ
กับเปอร์ด้วย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เราเลยไม่แค่ต้ากับเปอร์ด้วย
แล้วก็มีคู่คุณครู
คู่คุณครูด้วยครับครูนัทกับครูแทนครับ
ก็รู้สึกดีใจครับดีใจแล้วก็รู้สึกแบบเศร้าไปด้วยก็แบบว่า มันเดินทางมาถึง EP 2 แล้ว
เข้มแข็งไว้ เข้มแข็งไว้
ไม่เป็นไร
เข้มแข็งไว้
แอบเสียใจนิดนึงนะ แบบ EP สุดท้ายจบแล้วก็แบบ say goodbye to everyone in the series
เอาจริงๆก็รู้สึกดีใจแล้วก็เรียกว่าอิ่มใจดีกว่าเวลาที่เราได้เห็นผ่านตามไทม์ไลน์ที่ ทุกคน mention ถึงเราแล้วก็แบบสนุกไปกับทุกๆตัวละครเห็นการเติบโตของตัวละครทุกๆตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับ
เอาใจหายใจหายเหมือนกันที่แบบว่าเดินทางมาถึง EP 12 แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพราะว่า เรียกว่าแต่ละ EP ก็ได้เห็นความตั้งใจของแต่ละคนเนาะว่าแบบทุกคนทุ่มเทกับซีรีส์เรื่องนี้ขนาดไหนครับ ก็ดีใจกับผลตอบรับที่ได้อ่านในทวิตเตอร์ในหลาย ๆ อย่างที่เห็นจากทุกคนครับดีใจครับ
ซีรีส์ Boys in Love ก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดของเราแล้ว แล้วก็คงต้องพา กิจเชน คิมมอนต้าเปิร์คุณนัทครูแทน พากลับไปอยู่ในซีรีส์แล้วครับฮะ
พากลับไปอยู่ในนิยาย
อยู่ในนิยายแล้ว แต่พวกเรายังอยู่นะครับ
ผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ เสียใจในเวลาเดียวกันครับ เพราะว่าน่าจะมีสัก 20 EP เพราะว่าแบบ มันยังไม่พอ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์พวกเรานะครับ จนถึง EP 12 เลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ